อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น จุลเศรษฐี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้ ใจเป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไป
ค่ะ
คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ วันนี้คุณสายใจวรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ค่ะ และในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญที่มาออกรายการของเรานั้นก็มากันหลากหลาย ทุกวงการอาชีพค่ะ เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอน อย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอๆเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระมหาปริญญาสองรูปนะครับที่บวชอุทิศชีวิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทั้งสองรูปก็จับมือกันมานะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
ได้ถ่ายทอดเรื่องราวการประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะศึกษาพระบาลีแล้วก็ได้บวชอุทิศชีวิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับพบกับพระมหาเกษมคมสันเขมเขมาพิชโยนะครับเปรียญธรรมสามประโยคและพระมหาสุภกรสุภัททชโยเปรียญธรรมเจ็ดประโยคนมัสการครับ
ค่ะ นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรครับ เจริญพร
ก่อนอื่นกราบขอความเมตตาพระอาจารย์นะคะ
เจริญพร
ให้ได้เล่าประวัติชีวิตของตัวเองก่อนเพศสมณะนะคะว่า ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ไหนอย่างไร แล้วก็ช่วงวัยเยาว์อะค่ะ มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามากน้อยขนาดไหนเจ้าค่ะ เริ่มที่พระมหาเกษมคมสันเจ้าค่ะ
ครับ ก็ผม ช่วงวัยเยาว์นะครับ ก็ ภูมิลำเนาของ หลวงพี่ก็อยู่นครสวรรค์ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ ตำบลท่าตะโกเอ้ยอำเภอดอนคาตำบลท่าตะ ตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
ก็ ช่วงเด็กๆหลวงพี่ก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าแบบน้อยๆครับ งานบุญใหญ่บางครั้งก็เข้าทีครับ อย่างอย่างเช่นงานตักบาตรเทโวโรหณะอันนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เข้าบ้าง
หมายถึงวัดแถวบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ โยมแม่ก็ช่วงทุกๆวันพระครับโยมแม่ก็จะให้หลวงพี่ ก็จะไปใส่บาตรครับก็ ที่ในวัดก็จะมีบาตรที่เขาวางไว้ครับเรียง
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะวางแล้วก็ผมก็จะตักเรียงตักใส่บาตรไปเรื่อย
เอาข้าวไปใส่
ค่ะ
ๆพอเสร็จผมก็เก็บบินโตแล้วก็ไปเรียนครับก็ปั่นจักรยานไปเรียนที่โรงเรียน
อืม ค่ะ
ห่างกันไหมครับโรงเรียนกับวัด
ไม่มากครับก็อยู่ใกล้ๆครับ
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
พระอาจารย์มีพี่น้องกี่คนเจ้าคะ
พี่น้องของหลวงพี่มีอยู่สี่คนครับหลวงพี่เป็นคนที่สามครับ
ค่ะ อืม
โอ้ ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายสามครับผู้หญิงหนึ่งครับผม
โอ
อ๋อสามคนแล้วมีพระอาจารย์มาบวช
้ ครับ
รูปเดียว
ครับ
คนเดียวไหมคะ
ใช่ครับมีรูปเดียวครับผมมาบวชรูปเดียวเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
มาที่พระอาจารย์สุภกรบ้าง
ค่ะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับพระอาจารย์
เอ่อภูมิลำเนาของหลวงพี่นี่เกิดที่จังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผม ก็ เอ่อตอนเด็กๆเนี่ยโยมพ่อโยมแม่เนี่ย เอ่อ ไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่นะครับ
อืม
ครับ
ก็ทำให้การปลูกฝังการได้รับธรรมะ จากพระอาจารย์เนี่ยก็
อืม
จะไม่ค่อยได้เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ไปวัดนะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ แต่ว่าโยมแม่กับโยมพ่อก็เข้าวัดแต่ว่าเข้าวัดในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับหรือว่า
ครับ
ตามประเพณีที่มีมาแต่เดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าวัดแบบว่า
อืม ครับ
ต้องไป
จริงจัง
ต้องไปจริงจังอะไร
ไป
หรือว่ามา
ขนาดนั้น
ปฏิบัติธรรม
ศึกษาปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ
ตอนนั้นยังไม่มี
ใช่ครับยังไม่มีครับ
ค่ะ พระอาจารย์มีพี่น้องกี่คนเจ้าคะ
มีพี่น้องทั้งหมดสามคนครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นคนที่สามครับ
คนสุดท้องเลย
คนที่สามคนสุดท้อง
ครับครับ ครับผม
ผู้หญิงผู้ชายมีไหม
อ่าพี่สาวอีกสองคนนี้เป็น
อ๋อ
อ่าเป็นพี่สาวครับ
เป็นพี่สาว
อืม
ผมก็เป็นน้องน้องชายเป็นน้องคนเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีโอกาสมาบวชเรียนช่วงไหนยังไงเจ้าคะ เริ่มต้น
อ่าการมาบวชเรียนของผมเนี่ย แต่เดิมเนี่ยคือโยมพ่อโยมแม่ไม่ได้เข้าวัดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ทำให้การปลูกฝังเรื่องการบวชเรียนเนี่ยไม่มีเลย
อ
นะครับ
ืม
อืม
แต่คนที่มา อ่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับของการบวชก็คือ หลวงลุงครับแต่ตอนนั้นท่านยังเป็นฆราวาสอยู่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ยังเป็นโยมอยู่นะครับ ท่านก็ แต่เดิมเนี่ยท่านชอบชวนโยมแม่เข้าวัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโยมแม่เนี่ย
อืม
ไม่
ไม่เข้า
ไม่เข้านะครับ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ ท่านก็มาชวนผมไปบวชพระฤดูร้อน
ครับ
อืม
นะครับ
ที่ศูนย์
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทรา
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ ก็ท่านก็มาชวน ครั้งแรกเนี่ยคือท่านมาชวนแล้วก็ ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบตกลงไปนะครับ
ครับ
ก็เลยไปถามโยมแม่นะครับโยมพ่อ โยมพ่อโยมแม่ก็บอกว่าเอออย่าไปบวชเลยเพราะว่าบางทีมันมีผี ผมก็ เอ่อบอกให้ผมกลัวนะครับตอนนั้นก็ยัง
ค่ะ
อ่าอ่า
เป็นเด็กอยู่ผมก็เลยเอ้ยไม่เอาดีกว่าก็เลยไปบอกลุงว่าผมไม่บวชนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าด้วยความพยายามของลุงนะครับท่านก็มาชวนอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับมาชวนอยู่เรื่อยๆนะครับจนครั้งสุดท้ายเนี่ยท่านก็มาบอกว่าเออให้ลองมาบวชดูก่อนแล้วถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยค่อยก็ค่อยว่ากันอีกที
อ๋อ
นะครับ
อืม
ครับ
ให้พ่อมาให้พ่อมาอยู่ด้วยก็ได้จะได้ไม่
มีทางเลือก
ค่ะ
กลัวผี
<laughs> อ่า
นะครับผมก็เลยอ๋อโอเคตอบตกลง
อืม ค่ะ
ตอบตกลงไปโยมแม่ก็อ้าวไหนบอกว่าไม่ไปอะไรว่านี้นะครับ
อ่า
<chuckles>
ก็ก็เลยแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วก็ต้องแล้วแต่ลูกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
พ่อแม่ก็แล้วแต่ลูกแล้วกันผมก็ได้มาบวชนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ฉะเชิงเทรา
ครับผม
โยมพ่อมาอยู่ด้วยเป็นเพื่อนไหมครับ
อ๋อพอมาปุ๊บพอเอาเข้าจริงๆแล้วก็อายเพื่อนครับ
อื
อ๋
ก็บอกว่าพ่อไม่ต้อง
ม
อเพราะเขาก็มาไม่มี
มาหรอก
<chuckles> คนอื่นไม่เห็นคุณพ่อต้องมาอยู่ด้วย
พ่อแม่มา
อย่างงี้ใช่
เออ
ใช่ครับคนอื่นเขาก็ไม่ต้องมีพ่อมาอยู่ด้วย
ไหมคะ? ก็อยู่ได้โดยอัตโนมัติ
ใช่ครับ
ก็เลยให้กลับไปไม่ต้องมาอยู่
ครับ
<chuckles>
อืม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้หลวงลุงท่านก็บวชที่วัดพระธรรมกาย
ครับ ครับท่านมรณภาพไปแล้วครับ
อื
อ๋อเหรอครับ
มค่ะๆ
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ได้มาบวชเป็นสามเณร
ครับอันนี้คือครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ค่ะ
ตอนนั้นกี่ขวบอะครับ
ตอนนั้นสิบเอ็ดขวบครับ
สิบเอ็ด
ป. ห้า ป. หก
ใช่ครับปห้า
ก็เกือบเกือบจะจบป หกแล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับอืม
แล้วก็พอหมดคอร์ส
แล้ว ครับ
ก็กลับมาเรียนเหมือนเดิม อย่างงี้หรือเปล่าคะ?
อ่าพอจบอ่าพอผมไม่บวชแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงผมไปมันก็เหมือนเป็นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าผมอยากบวชเรียนแล้ว
อืม
อ๋อ กี่วันคะที่ได้มาบวชแล้วรู้สึก ความรู้สึกอย่างงี้?
ก็หลังจากจบโครงการครับ
ค่ะ
หลังจากจบโครงการนี้ก็พอคือในแต่ละวันเนี่ยคือผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง
ครับ
ครับ
อืม
โดยการที่ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
อืมอืม
ก็คือการตื่นมาดื่มน้ำรักษาสุขภาพตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม ซึ่งอยู่บ้านเคยทำไหมคะ?
โอ้
ไม่เคยครับ
เก็บที่หลับที่นอน
อ๋อ
อ้าวตอนอยู่บ้านนี่ไม่เคย
ยูจีไฟ
ไม่มีเลย
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
อื
ไม่มีเลยครับ
แต่พอมาเข้าโครงการก็มีใช่ไหมครับ
ม
ครับได้ฝึกแล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากพระอาจารย์
อืม ค่ะ
นะครับแบบว่าโอ้พระอาจารย์ท่านก็เลี้ยงดูเราเหมือนพ่อเหมือนแม่คนหนึ่งเลย
อืม
ค่ะ
นะครับมันก็เลยทำให้เราผูกพัน
สมมติในโครงการท่านก็ปลูกฝังเรื่องการบวชเรียนให้ด้วย
อืม
ใช่ครับเขาก็ปลูกปลูกฝังแล้วเขาก็มาชวนบวชเรียน
อืม
ค่ะ
นะครับตอนนั้นผมก็รู้สึกใจเปิด
นี
อื
ใจ่เปิดมากก็เลยไปขอ
ม
อืม
โยมแม่
ค่ะ
แต่โยมแม่ก็ยังยังไม่อนุ
แต่แต่เท่ากับว่าหมดโครงการแรกเนี่ยก็กลับมาเรียนก่อน งี้ใช่ไหมคะ?
เพราะตอนนั้นเพิ่งจบป ห้า ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ใช่ครับครับบวชเรียน
ใช่ไหมคะ? อ๋อ
ก็ต้องจบป
อา
หก ก่อนถึงจะเข้ามาสู่โครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมได้
ค่ะ อะ ถ้างั้นเดี๋ยวกลับมาถามอีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
หลวงพี่มหาเกษมคมสันล่ะครับ
เจ้าคะ <chuckles> ค่ะ
ครับ
เข้ามาบวชได้ยังไงฮะ
ต้องเท้าความไปช่วงบวชภาคฤดูร้อนที่ วัดสาโบสถ์ครับก็จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ซาโบสถ์โบสถ์สามสามโบสถ์แล้วฮะ
ก็ช่วง สะครับผม
สะโบสถ์
อ๋อ วัดสระ
<laughs> นึกว่า
ใช่ครับ
โบสถ์
นึกว่ายี่สิบโบสถ์ซาโบสถ์
อ๋อซาวอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> สะโบสถ์
ครับ
<chuckles>
ก็ช่วงนั้นหลังจากจบโครงการแล้วก็มีพระพี่พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงที่ท่านดูแลที่วัดนั่นแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็อยู่วัดเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
ท่านก็ชวนครับว่าจะไปบวชที่วัดพระธรรมกายไหมเพราะก่อนหน้านั้นท่านก็พาไปเที่ยวรอบนึงแล้วครับ
อืมตอนที่อยู่โครงการภาคฤดูร้อน
ใช่ครับพามาดูมาชมหนังครับอัศจรรย์วันข้ามภพเนี่ยครับ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ๆ
แต่ผมก็ไม่ได้ดูนะครับพอดีหลงอยู่ในวัดครับ
ครับ
อ๋อ <chuckles> ครั้งแรกที่มาใช่
<laughs> วัดใหญ่มาก
ใช่ครับ
ไหมคะ?
อืม
หลงเลยครับพอดี
อ๋อ
แยกกับเพื่อนเดินตามเพื่อนแล้วพอดีเห็นปานะอยู่ก็เลยเดินไป
เดินตามน้
อ๋อปานะ
เดินไป หันไปอีกทีเพื่อนหายไปแล้วครับ
<chuckles> ำอืม ค่ะ ๆ
สรุปก็วันนั้นก็ไม่ได้ดูครับก็ได้กลับขึ้นรถก็กลับวัดพอดีครับ
เออ
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้ก็เป็นเนนอยู่ปออะไรฮะ
<chuckles>
ตอนนั้น
ตอนนั้น
ตอนนั้นอยู่
ตอนบวชพระฤดูร้อนป
ใกล้ เนาะจบป หก แล้วครับ
จบปหกแล้ว
อืม
ครับผม
แล้วแล้วได้บวชต่อเลยไหมฮะได้เข้าโครงการหนองแก้วเลยไหมฮะ
อ๋อ อ๋อผมไม่ได้เข้าโครงการหลังแก้วครับก็อยู่ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นโครงการแสนครับบวช
ค่ะ
บวช
แสนสองแสน
อ๋อ
ก็คืออยู่แค่ครบโครงการก่อน
ครับผมแล้วก็พอช่วงนั้นมีโยมแม่แหละครับก็เลยถามว่าเออบวชให้โยมแม่ได้ไหมบวชแบบนี้
ค่ะ อืม
บวชเรียนให้ได้ไหมผมก็เลยตอบก็ได้ครับ
ค่ะ
ก็เลยกลับบ้านไปครับกลับบ้านไปก็เตรียมอุปกรณ์ครับครั้งแรกก็จะมากับเพื่อนอีกรูปแล้วครับแต่พอดีอีกรูปนึงเขาไม่ได้มาแทนแล้วผม
ค่ะ อืม
ครับ
ก็เลยมารูปเดียว
ค่ะ
ก็มาบวชใหม่อีกรอบนึงหรือว่ามาเป็นทั้งสามเณร
ก็ ตอนนั้นเป็นเณรแล้วครับก็เข้ามากับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์พามาพระอาจารย์พา
อ๋อก็บวชครั้งเดียวเลย
ใช่ครับเข้ามาวันที่ยี่สิบสองเมษาเข้ามาสมัครบวชครับแล้วก็อยู่ในโครงการเลยครับ
ยาวมาเลยตอนนี้
อื
โอ้ แล้วก็มาเข้าโครงการหนองแก้วปริญญาธรรม
มค่ะ
อ๋อโครงการเอ่อ นวกะเลยครับสามเณรนวกะ
อ๋อมาอยู่นวกะเลย
ใช่ครับ
ครับได้พบกันไหมครับสองรูป
ช่วงนั้นยังไม่เจอ
อ๋อ เอ่อพี่เขามาก่อนครับเขามา
อ๋อ
อืม
ก่อนปีหนึ่งครับ
หลวงพี่ท่านมาก่อนมาก่อนปี
ค่ะ
มาปีห้าแปด
หนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ส่วนผมมาปีห้าเก้า
อ๋อครับ
อืม ค่ะ
แล้วพอมาอยู่โครงการแล้ว เขาเขาจัดระระบบระเบียบเป็นยังไงฮะ หมายถึงว่าต้องมานับรุ่นไหมของพระอาจารย์เกษมคมสันก็คงจะอยู่อีกรุ่นหนึ่งหลวงพี่สุภกรก็อยู่อีกรุ่นหนึ่ง อย่างนั้นแล้วปะครับหรือว่า
อ๋อ
ปีใกล้เคียงกันเอามาอยู่รวมกัน
เอ่อตอนนั้นที่มาเจอพี่เขานี่ก็คือพี่เขาเป็นปีสองแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
มาเจอพี่เขาก็ได้อยู่ด้วยกัน ครับตอนนั้นคือคือพี่เขา อ่าอยู่ อีกรุ่นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าเขาก็
ครับ
เขาก็มีเหตุที่จะต้องอยู่ซ้ำอีกรุ่นอ่าอยู่ซ้ำ
อ๋อ
ในปีเดิม
อยากจะมาเป็นกัลยาณมิตรกัน ทั้งสองรูป <laughs> มีเหตุ
ครับ ก็เลยได้มาเจอกัน
อื
ครับ เป็นยังไงฮะในการใช้ชีวิตตอนนั้นเห็นบอกว่าสามเณรที่เข้าไปในโครงการนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้อง อาบาลีไวยากรณ์ให้ได้ทั้งสองรูป ใช่ไหมครับทุกๆรูปจะต้องทรงบาลีไวยากรณ์แล้วก็จะต้องแบบโอ้โหต้องสอบภายในใช้เวลานานเท่าไหร่ครับที่จะต้องสอบ
ครับ เอ่อบาลีไวยากรณ์เหรอครับ
ใช่ครับ
คือ ก็เป็นพื้นฐานของสำเนียงวัดพระธรรมกายอยู่แล้วที่จะ
ครับ
ค่ะ
ต้องทรงบาลีไวยากรณ์ให้ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ได้ทรงในปีแรกเลย
ครับ
นะครับ เพิ่งจะมาตอนนวากะสอง
ค่ะ
อืม
นะครับก็เขาก็จะให้ท่องตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ในเล่มเดียวกันแต่เขา
อืม
ครับ
จะแบ่งเป็นสี่ภาค
ค่ะ
อ๋อ
ครับ ก็ใช้เวลาท่อง ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วแต่ความเพียรแล้วก็แล้วแต่กำลังสติปัญญาของแต่ละคน
เห็นว่าให้เป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ของพระอาจารย์ล่ะคะ ของพระอาจารย์ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ครับ ของผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ สามเดือนครับ
โอ้ครับ
สามเดือนในการท่องให้จบแล้วก็ส่งครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีก็ อาจจะท่องบางทีก็มีท้อบ้างเพราะว่ามันก็ยากเพราะเราก็เป็นของใหม่ด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
เราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
อ่า
ฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้ความเพียรอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็บางทีก็มีท้อมีอะไรก็
อืม
พอ
แล้วได้กำลังใจจากไหนฮะ
เห็นเพื่อนได้อังสะ ครับ
เวลาท้อ
ได้กำลังใจจากไหนล่ะครับก็เห็นพี่เนนครับ
ค่ะ
ครับ
ใส่อังสะทอง
อ
อืม
คือ
ืม
ปกติแล้วอังสะเนี่ยของสามเณรวัดพระธรรมกายจะ ใช้สองแบบครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งอังสะผูกอังสะผูกเนี่ย
อ๋อเป็นผูกผูกข้างๆ
ใช่ครับอังสะผูก
ที่ซื้อตามท้องตลาดเนาะ
ครับเป็นอังสะผูกก็จะเป็น
ครับ
เหมือนอังสะคนที่ ยังไม่มี ยังเป็นผู้ฝึกใหม่อยู่
ยังไม่ เออยังไม่ได้ยกฐานะ
ครับ ยังไม่ได้ยกฐานะตัวเองครับครับ
<laughs> ให้เป็นหมู่คณะ
ครับ
ที่ทรงบาลีไวยากรณ์ได้
ครับ กับอีก สามเณรอีกจำพวกหนึ่งก็จะเป็นสามเณรที่ทรงไวยากรณ์ได้แล้วก็จะใส่อังสะกระดุมอังสะ
โอ
อืม
ทองเขาเรียกอังสะกระดุม
้ ตัดพิเศษ
ค่ะ
ใช่ครับมีกระดุม
อ่า
ก็จะติดกระดุมก็จะดูเท่ขึ้นมา
อืม
ครับ <laughs> เออ
<laughs> ซึ่งในหมู่สามเณรหมู่พระก็จะรู้กันใช่ไหมคะถ้าเห็นอืม
ใช่ครับว่ารูปนี้คือทรงไวยากรณ์ได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาห่มดองแล้วก็ดูสง่างามเลยนะครับอืม
ครับ ครับผ้าสีทองมันก็จะดูคือผ้ามันจะเนื้อผ้ามันจะต่างกันครับ
ครับอืม
เวลาถ้าห่มดองเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้คนนี้ ผม
ทรงบาลีไวยากรณ์ได้แล้ว
ใช่ครับ
อื
โอ
จะดูโอ้โห
้
ม
ผ่องครับ
อืม <laughs>
กับอีกคนนึงใส่อังสะ
แบบผูก
บวชภูจีวรก็ไม่ได้เป็นจีวรทองอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีความต่างกัน
อ๋อมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจตรงนั้น
อืมทำให้ อ
ใช่ครับก็เป็
มันต้อง
า
นแรง
ไปอยู่ตามเสาไฟต้องไปอยู่ดึกตื่นเช้าอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋ออันนั้นก็เป็นความเพียรส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
ครับถ้าเป็นผมเนี่ยก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ก็ไปท่องตามเสาไฟเพราะว่าอยากท่องให้ แซงหน้าเพื่อนครับ
เอ
นี
ครับ เพราะตอนนั้น
่
อ
คือเขาแข่งกันเพื่อจะใครจะจบก่อน
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับใครจบก่อนก็จะดูเท่ดูสง่าดู smart
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็จะแอบไปท่องตามเสาไฟบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ บางทีก็โดนบีบบังคับจากพระอาจารย์สำหรับบางคนนะครับที่
ค่ะ
ครับ
ยังท่องไม่ได้ก็ต้องเอาเวลาส่วนตัวเนี่ย จำวัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยเอาไปท่องตาม
เพราะ
อ
เสาไฟอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆภารกิจของพระอาจารย์ตอนเป็นสามเณรนี้ก็มากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นกำลังสำคัญของวัดพระธรรมกายเวลาจัดงานบุญใหญ่เลย
ื ม ทุกงานบุญ
ไม่ว่าจะเตรียมสถานที่เก็บสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นสามเณรซึ่งเป็นกำลังหลัก
ค่ะ
ใช่ไหมครับในการเก็บข้าวของอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะก็ต้องแบ่งเวลาสำหรับตัวเองในการท่องบาลีไวยากรณ์ด้วย
ครับครับ ครับผม
อ่า
ครับ
ของพระอาจารย์ลำบากไหมฮะตอนที่ท่อง
ของผมก็ลำบากครับเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นก็เห็นน้องๆอย่างเงี้ยเขาทรงไปก่อนแล้ว
อ๋อครับ
ช่วงนั้นผมก็ ความจำก็ไม่ได้ดีครับ
ไม่รีบ
ไม่รีบครับก็
<chuckles>
ของน้องเขาก็จะสามเดือนครับของผมก็จะประมาณสี่ปีครับ
โอ้โห
<chuckles> สี่ปี
ค่อยๆท่องไปนะ
อ่า แต่ก็
ใช่ครับ
มันมีสี่
ทำได้
part ใช่ไหมฮะเล่มหนึ่งมีสี่
ค่ะ
part ก็ part ละปี
พาร์ทละปี
ใช่
โอ้
ค่ะ แต่ก็สำเร็จไงเจ้าค่ะ
ค่อย
ครับผม
หลวงพี่
ๆนะฮะ
นี่ไงกำลังจะบอกพระอาจารย์ว่าก็ยังมีอีกหลายๆรูป
อ่า
นะคะ ที่ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
เป็นกำลังใจ
ในการเรียน ถูกต้องไหมเจ้าคะ
ครับ ใช่ครับ
ดวงแก้วเกียรติยศที่ได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชายเป็นยังไงครับได้มาแล้ว
อ๋อตอนที่ได้นะครับก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ
ครับ
ว่านี่คือสิ่งที่เราทำแล้วเราประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นดวงแก้วที่หลวงพ่อบอกว่าเป็นดวงแก้วประจำตัว
อืม
นะครับ
อืม
ก็คือเคยได้ยินมาว่า คือถ้ายังถ้ายังไม่มรณภาพก็อย่าเพิ่งเอาให้ใคร
ค่ะ <chuckles>
นะครับเป็นดวงแก้วประจำตัว
<laughs>
อืม
ของคู่กายตลอดชีวิตนะครับ
ครับ
อืม
ก็ทำให้เราโอ้โห ดวงแก้วนี้ไม่ใช่ว่าจะได้มาเล่นๆนะ
ค่ะ
ครับ
ต้องทรงไวยากรณ์ให้ได้ก่อนนะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยมีความภาคภูมิใจมากที่เราทำได้
ค่ะ
และก็ได้รับดวงแก้ว
ครับ
ที่ได้มาด้วยกิตติศักดิ์ของลูกผู้ชายจากหลวงพ่อนะครับ
จริงๆ อืมพระมหาเกษมคมสันแล้วเจ้าค่ะ
ครับโอ้
ครับ ก็ปลื้มปิติใจเพราะใช้เวลานานมากก่อนจะท่องได้
อืม
ครับ
พอได้มาแล้วก็เก็บไว้ครับในกล่องแล้วปิดผนึกเก็บไว้เลย
ค่ะ <chuckles>
กลัวหายก็ไม่มีอะไร
ต้องบอกว่าทันทีที่คิดว่า
อืม
เล่มสุดท้ายอะหรือว่า part สุดท้ายที่เราจะจะผ่านสอบผ่านมันโล่งยังไงบ้างครับ
ครับ เหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกเลยครับ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เราจะได้เอาเวลาไปแบบทำอย่างอื่นต่อครับเพราะว่า
ครับ
อืม
มันก็ยังมีแบบเรียนบาลีต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมัวจะมาส่งก็ไม่ได้
อยากให้พระอาจารย์ให้กำลังใจน้องสามเณรที่ที่เพิ่งเข้ามานะครับว่า
อืม นี่
สิ่งนี้มีความสำคัญแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้เราทำได้และเราก็สามารถใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เราภาคเพียรมาจนประสบความสำเร็จในวันนี้
ค่ะ
ก็อยากจะบอกถึงน้องเนนใช่ไหมครับ ก็การทรงมันไม่ยากนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบหมั่นเพียรแล้วก็ต้องมีวินัยกับตัวเองครับ
ครับ
แบบใช้เวลามากแล้วก็ อยู่กับบาลีไวยากรณ์ ถ้ายิ่งอยู่แบบเราจะได้ มีเวลาท่อง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ อ่า
เห็นพระอาจารย์
ในส่วนของพระอาจารย์
สุภกรบอกว่ามันมีความสำคัญมากในการที่จะมาเขียนแปลหรือว่าแต่งประโยคอะไรต่างๆใช่ไหมครับต้องบอกว่าเป็นความเอ่อเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ของหลวงพ่อที่ท่านอยากให้สามเณรทุกรูปที่เข้ามาเริ่มเนี่ย
ครับ
ต้องทรงบาลีไวยากรณ์ให้ได้แล้วพระอาจารย์เองก็เห็นความสำคัญตรงนั้นว่ามาจนถึงประโยคเจ็ดเนี่ยหรือจะสอบแปดเก้าก็ตามเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้องมีใช่ไหมครับ
ครับผม เป็นสิ่งสำคัญ อันดับหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
ครับ
การ ไวยากรณ์นี่นะครับ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเราได้ไวยากรณ์การเรียนก็จะง่ายขึ้นนะครับเหมือนเรามีหลักในการใช้ชีวิต
ครับ
เราใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่มีหลักก็จะใช้ชีวิตลำบากใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเรามีหลักแล้วเนี่ยอะไรก็ง่ายหมด เช่นเดียวกับบาลีไวยากรณ์เหมือนกัน
อืม
เราเรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเรามีหลักในการแปล ก็จะทำให้เราเรียนได้ง่ายขึ้นเรียนได้เข้าใจขึ้น
ครับ
แล้วก็จะทำให้เรามีกำลังใจที่จะเรียนมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันง่ายแล้ว
อืม
อ
มันง่าย
ื
ครับ
ม
ถ้าแบบเราไม่ได้บาลีไวยากรณ์นี่มันก็แบบ
มัน
จะแปลผิดแปลถูกแล้วกำลังใจมันก็จะหายไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าบาลีเนี่ย เราก็ต้องแปลเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเป็นขั้นเป็นตอนเราก็ต้อง
ครับ
อ่าแปล ให้ถูกถ้าเราแปลผิด มันความหมายมันก็จะเปลี่ยนมันก็
ครับ
ค่ะ
จะเพี้ยนมันก็จะไม่ถูกนะครับ
อืม
ฉะนั้นเราเราต้องรู้หลักก่อนว่ามันแปลยังไงเพราะว่าที่เราเรียนก็เป็นภาษาบาลี
ครับ
นะครับจะต้องรู้หลักในการแปลก็ต้องใช้ไวยากรณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ที่สุดนะครับ
อืม
ของหลวงพี่มหาเกษมคมสันเป็นยังไงครับพอเราพิชิตบาลีไวยากรณ์ได้จนปัจจุบันนี้ก็พิชิตประโยคสาม
ครับ
ได้รับพัดไปเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เรียบร้อย ความรู้สึก
หลังจากส่ง
ค่ะ
อ๋อส่งแล้วก็แบบใช้ในการแปลบาลีได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็มีหลักไวยากรณ์ในการใช้ เวลาสัมพันธ์ของปทสามนี่ครับก็ต้องแบบเวลาท่องหลักสัมพันธ์ไปแล้วครับก็จะจะรู้แบบวิภัตติอันนี้สัมพันธ์ว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็จะทำให้เราแบบ สอบได้ครับ
ตอนได้ประโยคสามเราต้องไปรับพัดเนี่ยฮะปลื้มปิติยังไงครับสำหรับตัวเราเองเนี่ยมันเป็นความสำคัญหรือว่าเป็น
อืม
ความสำเร็จ ขั้นแรกนะฮะที่ เป็นพระมหาปริญญาก็ต้องได้พัดปริญญา ของพระอาจารย์เป็นยังไงครับวันที่ไปรับพัด
เนี่ยปลื้มปิติมากเลยครับเพราะว่า
โยมพ่อโยมแม่
อ๋อยม
ดีใจไหมนะคะ
ยมพ่อยมแม่ท่านไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ เจ้าค่ะ
อ๋อ
ครับก็ได้มาผมก็ปลื้มอยู่คนเดียว
ก็ก็ดีใจแหละแต่ก็มี
อืม
ใช่ครับ
ภารกิจเนาะ
นะครับได้เป็นมหาแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ แต่ของหลวงพี่นี่โยมพ่อโยมแม่นี่ปลื้มทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมฮะ
ครับโย
ทั้งประโยคสามประโยคหก
ครับ
เนี่ยรอประโยคเก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
<laughs> เป็นยังไงฮะตอนได้รับประโยคสามท่านท่านท่านปลื้มปิติยังไงบ้าง
บรรยากาศตอนนั้น
บรรยากาศตอนนั้นแหละครับโอ้โหมากันทั้งบ้านเลยครับ ยกกันมาเลย
<laughs> เหมือนรับปริญญานะหลวงพี่นะ
ใช่ครับก็คือความสำเร็จของลูกนี่ก็คือ
ค่ะ
ผมโยมพ่อโยมแม่ก็ดีใจไปด้วย
ครับ
ดีใจกับเราไปด้วยนะครับ
อืม
ก็ทุกครั้งทุกความสำเร็จเนี่ยก็โยมพ่อโยมแม่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเพราะท่านก็จะให้กำลังใจตลอดเวลา
ครับ ครับ
และพอเราประสบความสำเร็จได้เนี่ยท่านก็ปลื้มปิติเพราะท่าน
ค่ะ
อืม
รู้เห็นถึงความยากลำบาก
ครับ
ว่าเราต้องใช้ความเพียรพยายามแลกมาไม่ใช่แบบว่าจะกขคงได้มา
อื
อ๋อ ไม่ใช่
เอง
ม
มั่วเอา
ใช่ครับ
ค่ะ
เออ
ก็คือเราต้องใช้ความเพียรความพยายาม
ครับ
ทุกอย่างมันก็เลยทำให้คุณพ่อโยมแม่เนี่ยโอ้โหปลื้มปิติใจในตัวเรา
ครับ
นะครับวันที่มาก็ก็พูดเอาไปบอกคนโน้นบ้างคนนี้บ้างนะครับ
โอ้
แต่ว่าโยมพ่อนี่ก็จะ
ทั้งอำเภอเลยนะฮะ ต้องต้อ
ใช่ครับ
<chuckles>
ง ต้องรู้ว่าเนี่ย
ใช่ครับโดยเฉพาะ
พระลูกชาย
พาลูกชาย
โยมพ่อ
ตอนนั้นเป็นสามเณรอยู่ด้วยซ้ำ
ฉันนะอะไรอย่างงี้
ใช่ครับเป็น
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นสามเณรครับ
ครับ
อืม
ก็โยมพ่อนี่ก็จะไปพูดกับคนขายก๋วยเตี๋ยวบ้างหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ
อา
โอ้จริงๆไม่ได้หิวก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะ
อยาก
ใช่ครับ
แต่อยากจะ
คุย
ใช่ครับ
บอกว่า
คุยถึงพระลูกชาย
ลูกชายได้ประโยคสามประโยคหกแล้ว
ครับ
อืม
โอ้แล้วยิ่งตอนที่ประโยคหกนี่พิเศษเลยต้องได้เข้าไปรับพัดพระราชทานในพระบรมมหาราชวังกับในหลวงใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
โหเป็นไงฮะสงสัยไม่ให้คุยแค่ในอำเภอแล้วฮะ
โอ้โหอันนี้ก็
<laughs>
โอ้โหคือทั้งบ้านแล้วก็ทั้งเขาเรียกว่าปกติแล้วเนี่ยอ่าครอบครัวนะครับ
ครับ
จะไม่มีความไอ้นี่อยู่แล้วไม่ไม่ได้รู้สึกอินอะไรกับในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่พอได้รู้ว่ารับพระราชทานจากในหลวงโอ้โห
โอ้โห
คราวนี้ก็
เป็นเกียรติเป็นศรีของตระกูลเลยนะ
ใช่ครับเป็นเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เขายอมรับมากยิ่งขึ้นว่าอุ้ย
อืมครับ
อืม
ไม่ใช่ของธรรมดาเนี่ย
ไม่ใช่ธรรมดา อืม
ค่ะ
ใช่ครับก็ได้รับพัดจากในในหลวง
อืม
อืม
เลยนะครับ
เพราะจริงๆแล้วปกติถ้าคนเรียนเนี่ยต้องสำเร็จปริญญาตรีก็โตแล้ว
ใช่
แต่ของพระอาจารย์เนี่ยได้รับพัดประโยคหกตอนเป็นสามเณร
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าโอ้พิเศษยังเด็กอยู่เลย
ใช่ครับ
ก็สามารถได้รับพัดจากพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
ครับ
ก็เป็นยังไงฮะ ท่านได้มีโอกาสไปมุทิตาที่ที่พระบรมมหาราชวังด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
โยมพ่อโยมแม่
ท่านได้ไปไหมคะ?
ออกไปครับแต่ว่าเขาไม่ให้โยมพ่อโยมแม่เข้าไปข้างในนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
เขาจะให้คนที่รับพัดเนี่ยเข้าไป
ครับ
แต่โยมพ่อโยมแม่ก็ไป
เข้าไปรับ
อยู่รอบนอกที่จัดเตรียมไว้ให้นั่นแหละใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับก็อยู่รอบนอกก็พร้อมที่จะถ่ายรูป
อืม ทันทีเมื่อเสร็จพิธีกรร
ทันที
แค่แ
ม <chuckles>
ใช่ครับ
ค่นี้ก็เก็บบรรยากาศมา
อ
ใช่
ปลื้ม
า
ครับ
ได้ทั้งจังหวัดทั้งภาคตะวันออกแล้วนะฮะ
ครับผมก็โอ้โห
ค่ะ แต่ว่าความปลื้มยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะพระอาจารย์โดยเฉพาะเรื่องของโยมแม่ที่เรียกได้ว่ามีอานุภาพ
อ่ะ ครับ ไปทำงานที่ต่างประเทศอืม
อานุภาพหลังจากที่ลูกได้บวชเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสได้มาสั่งสมบุญที่วัด แล้วก็พบเจออานุภาพนะคะ
ครับ และบรรยากาศของการที่พระอาจารย์ก่อนที่จะไปรับพัดในพระบรมมหาราชวังทั้งประโยคหกและประโยคเก้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่านะมีบรรยากาศที่น่าปลื้มปิติครับ มีการเดินมา
อืม
แล้วก็มีสามเณรเนี่ยมามุทิตานะครับ
ค่ะ
ความปลื้มตรงนั้นเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่เป็นสามเณรก็ได้มีโอกาสต้อนรับ นะครับพระมหาปริญญาหรือว่าผู้ทรงปริญญาธรรม
ค่ะ
นะครับประโยคหกประโยคเก้าเนี่ยนะครับพอถึงตัวเองต้องไปเดินตรงนั้นมีความปลื้มอย่างไรบ้างติดตามช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา